อ่ะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง มีโอกาสได้ผ่านมาทางอำเภอผือ ก็ได้แวะมากราบ พระพุทธรูปพระเจ้าห้าพระองค์ อ่ะคือเก่า สวยงามตะการตามายามใดก็ได้ เห็นแล้วก็ภาคภูมิใจ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีเฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น ไว้เป็นที่สักการะบูชา ของแต่เฮาเจ้าข่อย บาสกอุบาสิกา ผู้ใดผ่านมาเห็นต้องมากราบมาไหว้ เออ เห็นแล้วก็โอ้ทางในเป็นท่าสีแล้ว ตะกี้องค์ใหญ่ทางในบ่ทันได้ทาสี บัดนี้ทาแล้วบัด เออทาสีเราก็ถือว่าสวยงาม เออน้ำสาก็ขึ้นหลาย ฝุ่นทั้งในวัดเพิ่นบ่ได้เข้าไปดอกอันนี้อยู่ด้านนอก เออด้านนอก สวยงามพระพุทธรูปเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างขึ้นไว้ เอออาตมาผ่านมายามใดก็ได้มาแวะมากราบมาไหว้ เออเพราะว่าเฮาเคารพบูชาถือไว้เพิ่น ถือเพิ่นไว้ เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็โอ้ยสวยงามครับพ่ออีแม่ ทานดอกบัวสีชมพู เออปางประทานพร หรือว่าปางห้ามญาติ เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำขึ้นไว้ ถือว่าสวยงาม เออ น้ำสาก็มีหลายแต่กินน้ำสาบ่มี อันนี้น้ำสาก็ขึ้นหลาย เออ มีโอกาสได้มาทำธุระทางอำเภอผือ แวะผ่านมาก็ต้องมากราบมาไหว้ เห็น อัดคลิปลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง พุทธศาสนิกชนผู้เข้ามาชมได้เห็น ถือว่าสวยงาม สวยงามมันอยู่ติดทางเด้ อยู่ติดถนนใหญ่พอดีทางใหญ่ ไปไงมาไง เออ รถสัญจรไปมาเขาก็หูก็เห็น อยู่ติดทางดำ ก่อนที่เขาอำเภอผือ วัดป่าบ้านข้าวสารเพิ่นเอิ้น โอ้ทางในเพิ่นเฮ็ดเห็นบ่ องค์ใหญ่ทางใน ทาสีแล้วงาม น้ำสาก็ขึ้นหลายแต่กี้น้ำสาบ่มี เออฝนตกหลายก็ขึ้นหลายอาถ่ายคุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะ